สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแหม่มลดานะคะ วันนี้แหม่มลดาก็สดใสนะคะ ได้แรงบันดาลใจจากหนังไทยเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เลยแอปเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้แหม่มลดาได้ไปดู หนังไทยเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่าอีเรียมซิ่งนะคะ ก็เป็นหนังที่สนุกมากนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของ สองสาวนะคะ พี่น้องสองสาวนะคะ ที่มีความต่างกันอย่าง สุดขั้วเลยนะคะ คือคนพี่เนี่ยเรียบร้อยสวยอ่อนหวาน แล้วก็ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะทำอาหารอร่อยทำขนมเก่งนะคะ ส่วนคนน้องนี่ก็สวยนะคะ แต่ว่าแก่นแล้วก็งานบ้านงานเรือนก็ไม่เป็น แต่ว่าหนักไปทางบู๊นะคะ แล้วก็ไปชอบคบหาสมาคมกับ คนกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ไป ออกกำลังไปประลองกำลังกันนะคะ สามคนนะคะสามคนก็จะมีขุนค้อนนะคะ อีกคนหนึ่งก็จะมีโล่เป็นอาวุธ และอีกคนหนึ่งเป็นหมอยาได้ฉายาว่าหมอเทวดานะคะ หมอยาเทวดานะคะสามคนนี้นะคะ ก็ คนน้องเนี่ยคืออีเรียมเนี่ยก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจตลอดเวลาว่าแม่ไม่รักนะคะ แม่ จะลำเอียงแล้วก็รักพี่สาว ซึ่งว่านอนสอนง่ายแล้วก็สวยเป็นคนสวย แล้วก็เก่งงานบ้านงานเรือนนะคะ ก็อีเรียมก็น้อยใจอยู่ตลอดเวลา ทีนี้วันหนึ่งนะคะก็ มีผู้ใหญ่พาลูกชายมาดูตัว ลูกสาวของบ้านนี้นะคะ ก็ พี่สาวก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อย ผู้ใหญ่ก็พอใจหนุ่มก็พอใจ ส่วนอีเรียมก็ไปแอบ ยืนอาบน้ำนุ่งกระโจมอกอาบน้ำใช้ขันตักน้ำอาบน้ำนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็หนุ่มๆก็ไปยืนมองกัน ผู้ใหญ่ก็ถอนใจเฮือกๆกันนะคะ แล้วก็แม่ก็ดุว่าทำไมอีเรียมเนี่ย ทำตัวอย่างนี้ไม่เหมาะเลยนะคะ ไม่เป็นกุลสตรีเลยนะคะมายืนอาบน้ำให้ผู้ชายดูนะคะ ทีนี้ก็คือว่า มาถึงตอนที่ ผู้ใหญ่ที่มาดูตัวเนี่ยก็รู้ว่ามีลูกสาวสองคน ก็อยากจะเห็นคนน้องว่าเป็นยังไงจะได้เลือกถูกใช่ไหมคะ ก็เลย แม่ก็จำเป็นจะต้องแนะนำลูกคนเล็กให้ ผู้ใหญ่รู้จักนะคะ ก็ อีเรียมเขาก็มีการแสดงมาโชว์นะคะ ก็เป็นวงมโหรีของเขานะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคน3คนที่เขาคบหาอยู่นะคะ ก็มาเล่นระนาดมาอะไร แล้วก็อีเรียมเขาก็ร้องเพลงนะคะ ก็จะออกเป็นแนวตลกนะคะ ผู้แสดงก็แสดงได้ดีมากนะคะ เบลล่าแสดงเก่งมากนะคะ คือไม่ห่วงสวยเลยนะคะ ก็ขอชมไว้ ที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มาถึงตอนหนึ่ง อีเรียมเนี่ย ทุกคนรู้ว่าเป็นคนขี้อิจฉาโดยเฉพาะอิจฉาพี่สาวนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ย สวยและอ่อนหวานแล้วก็เก่งสู้พี่สาวไม่ได้นะคะก็เป็นเด็กขี้อิจฉา ก็จะแกล้งพี่สาวนะคะก็เลยบอกพี่สาวเนี่ยให้มาทำ ผิวปากมาทำปากทำจังหวะให้ตัวเองตัวเองก็จะร้องเพลงดาวลาวดวงเดือนนะคะทีนี้ก็รอแล้วว่าจะแกล้งพี่สาวตอนนี้ปรากฏว่าพี่สาวเนี่ยเกิดทำให้ทุกคนตะลึงเพราะว่าพี่สาวนี้ก็โอ้ ทำได้อย่างออกมาสวยงามเลยนะคะแบบว่าเข้าจังหวะดีมากทุกคนก็ทึ่งไปอีกนะคะในที่สุดพี่สาวเนี่ย ก็ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าสาว นะคะแล้วก็ เรียมเขาก็ผิดหวังแล้วเขาก็เสียใจว่าเนี่ย ไม่มีใครรักเขาไม่มีใครชอบเขาไม่ผู้ชายไม่เลือกเขานะคะ ก็ แม่ก็มาว่า ทำไมทำตัวอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็ถึงวันแต่งงาน อีเรียมซึ่งเป็นคนอิจฉาอยู่แล้วอิจฉาพี่สาวอยู่แล้วก็แกล้งนะคะ ไปเอาไอ้ยาปลุกเซ็กนะคะ เป็นผงอ่ะ เขาเรียกในหนังเขาเรียกเสน่ห์รันจวนหรือไงเนี่ยจำไม่แม่นนะคะก็เอามาผสมน้ำให้พี่สาวเนี่ยดื่ม ทีนี้พี่สาวจากคนเรียบร้อยเนี่ยก็แบบ กลายเป็นหื่นแล้วก็แบบเซ็กจัดในคืนส่งตัวนะคะ ก็เลยเปลี่ยนไปคนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ปรากฏว่า แทนที่ จะสะใจอีเรียมนะคะปรากฏว่า ตัวเจ้าบ่าวนั่นแหละบอกว่าที่จริงอ่ะ บอกผู้ใหญ่ไปว่าชอบผู้หญิงเรียบร้อยแต่จริงๆอ่ะตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงเรียบร้อยหรอกเขาชอบผู้หญิงอย่างเงี้ย อย่างที่หื่นๆอย่างเงี้ย ก็เลยแบบสองคนก็เลยเข้าหอกันแบบ happy อีเรียมก็ผิดหวังแล้วก็ แม่จับได้แม่ก็เลยเรียกไปดุนะครับเรียกไปดุว่าทำไมเป็นคนขี้อิจฉาแล้วก็ไปแกล้งพี่นะคะก็ดุ เรียมเขาก็บอกกับแม่ว่าแม่เนี่ยแบบ รักพี่สาวมากกว่าเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ต่อว่าต่อขานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรียมเขาก็ร้องไห้ทีนี้น้าสาวที่อยู่ด้วยกันน่ะ ก็แอบมาเห็น ก็สงสารแล้วก็ บอกแม่ของเรียมนะคะบอกว่า เนี่ย แม่เนี่ยลำเอียงไปรักพี่สาวมากกว่านะคะทำให้เรียมน้อยใจแล้วก็ แบบเหมือนกับเรียมเนี่ยขาดความรักจากทุกคนก็เลยทำให้กลายเป็นเด็กขี้อิจฉานะคะ แม่ก็แบบ ไม่รับฟังนะคะ ค่ะเรียมเนี่ยเขา แม่ไม่รักก็จริงนะคะแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนรักนะคะเป็นกระเทยนะคะ ชื่อว่าฟักทองนะคะสองคนนี้ก็เป็นคู่ซี้เป็นคู่หูกันก็มีเรื่องอะไรก็จะเล่าสู่กันฟังตลอดปรึกษากันได้นะคะเวลาเรียมเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะเล่าให้เพื่อนฟังนะคะเพื่อนก็รับฟังแล้วก็ให้คำแนะนำทุกอย่างนะคะทีนี้ วันหนึ่งน่ะ หลวงพ่อนะคะก็ เพ่งญาณไปก็รู้ว่าจะมีภัยร้ายมาเยือนที่หมู่บ้านนะคะแล้วก็จริงอย่างที่หลวงพ่อได้เพ่งญาณไปดูนะคะก็ วันหนึ่งนะคะก็มีโจรร้ายนะคะบุกพาพวกนะคะบุกมาที่หมู่บ้านนี้แล้วก็ตรงมาที่บ้านของเรียมนะคะบ้านของเรียมจะอยู่กัน มีแม่มีแรมมีเรียมแล้วก็มีน้าสาวอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่กันลำพังผู้หญิงนะคะ ก็ไม่ได้กล่าวถึงว่าพ่อเรียมไปไหนนะคะแล้วก็มาถึงคือ เรียมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านนะคะแต่ว่าพี่สาวเนี่ยนอนอยู่กับ สามีอยู่ในห้องโจรก็บุกเข้ามาก็มาจับตัวทุกคนมารวมอยู่ในกลางบ้านเลยนะคะแล้วก็ถามหาถึงเรียมนะคะ ทีนี้ ที่ถามหาถึงเรียมเนี่ยเพราะว่าเรียมเนี่ย เป็นผู้หญิงที่เป็นพรหมจรรย์นะคะแล้วก็เกิดในวันอะไรที่เขาระบุเอาไว้นะคะแบบเราก็จำไม่ได้นะคะ วันนั้นพอดีแล้วก็โจรคนนี้เขาอยากมีชีวิตเป็นอมตะนะคะแล้วเขาต้องการผู้หญิงคนที่7ผู้หญิงพรหมจรรย์คนที่7ซึ่งก็คือเรียมนั่นเองนะคะเขามาตามหาเรียมตอนนี้ก็จับตัวแม่จับตัวพี่สาวจับตัวน้านะคะ มาที่กลางบ้านก็บังคับถามส่วนสามีของพี่สาวนะก็วิ่งหนีกระเจิงไปเลยนะคะ เอาตัวรอดไปเลยนะคะไม่อยู่ก็ สามคนเนี่ยก็ถูกจับตัวเอาไว้แล้วก็โจรก็ถามว่าเรียมไปไหน ทีนี้เรียมเนี่ยเข้ามาถึงบ้านแล้วแล้วเขาแอบอยู่ใต้ถุนบ้านเพราะว่าตอนที่เขามาเนี่ยน้าเนี่ย ไปที่หน้าต่างแล้วก็ตะโกนบอกเขาให้เขาหนีไปนะคะ ก็น้าก็รักก็บอกให้หนีไป ทีนี้เขาก็ไปแอบอยู่ใต้ถุนบ้านกับฟักทองที่เป็นเพื่อนรักกันนะคะก็ได้ยินทุกอย่างที่โจรพูดกับพี่สาวกับแม่นะคะทีนี้โจรก็ถามว่าเรียมไปไหนพี่สาวด้วยความที่รักน้อง ก็บอกว่าเรียมเนี่ยไปอยู่พระนครแล้ว นะคะก็โกหกไปอย่างนั้นนะคะแม่ก็ปกป้องเรียมเรียมเขาน้ำตาซึมน้ำตาไหลตอนนี้ก็เป็นดราม่านิดๆว่าเขาเพิ่งรู้ความจริงว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่แสดงออกว่าไม่รักเขาเลยเนี่ยรักพี่สาวมากกว่าจริงๆแล้วแม่ก็รักเขาแล้วก็พี่สาวก็รักเขามากถึงขนาดว่ายอมโกหกเพื่อจะช่วยชีวิตของเขาไว้นะคะ ก็เรียมก็น้ำตาซึมแล้วก็แบบ จะต้องหาทางช่วยพี่สาวกับแม่แล้วก็น้าให้ได้ทีนี้โจรเขาก็ประกาศกับชาวบ้านประกาศกับทุกคนว่า ถ้า ฝนแรกของฤดูกาลมาถึงเนี่ย เขาจะถ้าเรียมยังไม่ปรากฏตัวยังไม่ตามไปช่วยหรือ ไม่เจอเรียมเนี่ยเขาจะฆ่า แม่ฆ่าพี่ฆ่าน้านะคะ ก็ขู่ไว้อย่างนี้เรียมเขาก็รู้หมดทุกอย่างนี่เขาก็ตัดสินใจเขาคุยปรึกษากับ ฟักทองว่าจะเอายังไงดีเขาก็ในที่สุดเขาตัดสินใจเขาจะสู้ นะคะเขาจะตามไปช่วยพี่สาวไปช่วยแม่ไปช่วยน้านะคะทีนี้เขา ก็ไปได้ แผนที่มาที่จะไป ที่จุดนัดหมายนะคะ แผนที่นั้นเนี่ย มีเวลา3วันอันนี้คงจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังเรื่องนี้ใช้ชื่อว่าอีเรียมซิ่งเพราะว่า เวลาเนี่ยจำกัดอยู่แค่3วันที่ถ้าเดินทางไปธรรมดาจะใช้3วันแต่ทีนี้มันมีทางลัดนี่มันจะต้องผ่านอุปสรรคมากมาย3ด่านสำคัญนะคะ ทีนี้เรียมเขาก็บอกโอ้เวลามันจำกัดมากเขาต้องไปให้ทันถ้าฝนแรกตกมาเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะต้องถูกฆ่าใช่ไหมคะไปช่วยไม่ทันเขาเลยตัดสินใจบอกโอเคสู้นะคะเขากับเพื่อนกระเทยฟักทองก็ลุยลุยไปเลยนะคะไปฝ่า3ด่านทีนี้ก็ คอมพิวเตอร์กราฟิกของเรื่องนี้ก็ดีมากนะคะเพราะว่าด่านที่เข้าไปเนี่ยจะต้องเจอ มันเป็นผลไม้ที่มันเป็นแหลมมันถ้าโดนทิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอันตรายถึงชีวิตได้นะคะที่อยู่ในป่านะคะแล้วก็ ด่านที่2ก็จะเป็นงูเห่านะคะ งูเห่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เขาก็ไปเจอผ่านด่านบันหนึ่งมาได้อันที่2งูเห่า ก็ใช้ ของศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นผงศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อให้ก่อนที่จะแบบออกเดินทางไปช่วยพี่สาวเนี่ยก็ใช้เป่างูจนงูแบบกระเจิงไปหมดเลยนะคะทีนี้มาด่านที่3พอด่านที่3เนี่ยพรรคพวกอีก3คนน่ะที่เป็นขุนค้อนเป็นโล่เป็นหมอยาเทวดานะก็ตามมาช่วยมาถึงด่านที่3มาเจอจระเข้ยักษ์นะคะ ก็จะข้ามน้ำไปก็เจอจระเข้ทีนี้หลวงพ่อเนี่ยก็ให้ มีดศักดิ์สิทธิ์ สำหรับไว้ ฆ่าโจรนะคะมีดศักดิ์สิทธิ์ที่ลงอาคมเอาไว้แล้วก็ จะมีคาถามีอะไรของหลวงพ่อที่จะส่งพลังจิตมาช่วยด้วยนะคะ มันจะมีเป็นรูปกลมๆนะคะเป็นรูปไข่ที่จะต้องจุดอันนั้นก็จะมี พลังมีมนต์คาถาของหลวงพ่อที่อยู่ในนั้นถ้าจุดขึ้นมาแล้วเนี่ย ขณะที่นางเอกของเราเนี่ยแทงผู้ร้ายเนี่ย ก็จะช่วยให้ฆ่าผู้ร้ายได้นะคะก็จะเป็นอย่างนั้นทีนี้3คนนี้เขาตามมาช่วยตอนที่เจอจระเข้ นะคะทีนี้อีเรียมเนี่ยเขามีควายคู่ใจอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าทุยทุยนะคะตอนเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เอาทุยทุยมาด้วยแต่ทุยทุยเนี่ยมันก็แสนรู้นะคะมันแสนรู้มากมันตามเจ้าของมาแล้วมันมาตามมาพอดี ช่วยชีวิต อีเรียมไว้ตอนที่จะถูกจระเข้เนี่ยงาบนะคะเพราะว่าเข้าไปสู้กันใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาบนบกอีกอะไรเงี้ยก็ ในเรื่องเนี่ยมันจะมีตลกแทรกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดาราที่แสดงเนี่ยเป็นดาราตลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอแต่ละคนออกมาเนี่ยจะมีความฮาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินเสียงฮาตลอดเกือบตลอดเรื่องนะคะแล้วก็ บทพูดเนี่ยเขาเขียนมาให้มันตลกอยู่ในตัวมันเองแล้วทุกคนก็แสดงได้ดีมากนะคะทีนี้สรุปว่าทุกคนเนี่ยผ่าน ก็สามารถที่ฟันฝ่าผ่านมาถึงตัวโจรได้นะคะทีนี้ตอนที่ ฝนมันจะตกเนี่ย กำลังจะเดินทางไปถึง ฝนจะตกทีนี้อีเรียมเนี่ยเขาเป็นสาวพรหมจรรย์เป็นสาวบริสุทธิ์ทุกคนในกลุ่มก็ว่าเอาอีเรียมไปปักตะไคร้นะคะ อีเรียมก็ไปปักตะไคร้ปรากฏว่าอันแรกเนี่ยฝนตกมาหาใหญ่เพราะว่าหยิบผิด หมอยาเทวดาส่งต้นหอมไปให้ก็เลยฝนตกลงมาหาใหญ่ นะคะทีนี้ ก็เปลี่ยนใหม่เป็นตะไคร้พอไปปักก็ขึ้นไปบนโขดหินเลยนะคะไปปักทีนี้ใต้โขดหินเนี่ยมีรูปปั้นของเจ้าแม่ลิง นะคะเจ้าแม่ลิงอยู่ก็เหมือนกับไปลบหลู่ท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอปักฝนหยุดไปแล้วเนี่ยพอลงมาเจ้าแม่ก็เข้าสิงตอนนี้เบลล่าเล่นได้ดีมากๆเลยเพราะจะต้องสลับกับเป็นตัวของอีเรียมแล้วก็เป็นเจ้าแม่เข้าสิงแล้วต้องใช้พลังมากๆเลยแล้วก็เขาเก่งมากเก่งจริงๆค่ะแล้วก็เขาเก่งจริงๆเขาทุ่มสุดตัวแล้วก็ไม่ห่วงสวยเลยอันนี้ต้องขอชมเลยนะคะแล้วก็ ดาราตลกที่มาเล่นด้วยกันก็เล่นดีหมดนะคะแล้วก็ เรียกเสียงฮาได้ตลอดนะคะก็สรุปก็คือเจ้าแม่เข้าสิงด้วยทีนี้ เพื่อนกระเทยเนี่ยเขาก็มีสร้อยนะคะห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เขาก็ไปคล้องคอเอาไว้ เจ้าแม่ก็ออกสิงร่างไม่ได้ก็เดินทางต่อไปพบโจร ค่ะพอไปสู้กับโจรนะคะเจ้าแม่เนี่ยเจ้าแม่ลิงเนี่ยก็เข้าสิงอีกก็สู้กับโจรก็มันทั้งตลกทั้งฮาแล้วก็แบบ ก็เก่งมากคิวบูก็ดีมากนะคะแล้วก็สู้กันไปสู้กันมานะคะในที่สุดก็คือว่า ทุกคนก็ช่วยกันจนกระทั่ง ฆ่าโจรได้ทีนี้ก่อนที่โจรจะตายเนี่ยโจรเนี่ยเขา ยิงแล้วก็พี่สาวเนี่ยก็เอาตัวเองเนี่ยเข้ามาบังร่างของอีเรียมเอาไว้นะคะแล้วก็โดนกระสุน นะคะก็กำลังจะตายก็สั่งเสียน้อง น้องก็โอ๊ยเป็นดราม่ามากร้องไห้กันน้ำตาท่วมจอนะคะมันก็จะมีเรื่องเศร้า ซาบซึ้งสะเทือนใจในช่วงว่าความรักของพี่น้องสองคนที่ไม่เคยเปิดเผยออกมาแต่มารู้ก็พี่สาวกำลังจะตายนะคะทีนี้ โจรเนี่ยเขามีไอ้เครื่องรางของขลังที่แบบว่า ยิงไม่เข้า แล้วก็ มันจะทำให้กระสุนเนี่ย หลุดออกมาจากร่างได้นะคะก็ทุกคนเนี่ยก็รู้อย่างนี้แล้วก็เลย วิ่งเข้าไปกระชาก จากร่างของโจรมาแล้วก็เอามาให้พี่สาวที่กำลังจะตายนะคะก็สวมคอให้พอสวมคอให้กระสุนก็หลุดออกมา พี่สาวก็ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาก็เลยกลายเป็น happy ending แล้วก็กลับมาหมู่บ้านนะคะกลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็ อีเรียมก็ได้รับการเชิดชูยกย่องจากชาวบ้านว่าเป็นวีรสตรีเลยนะคะทีนี้ เจ้าบ่าวที่แต่งงานกันนะก็หนีหายไปเลยก็ไม่มีละทีนี้ก็มี หนุ่มที่เคยตามอีเรียมอยู่ ก็มาตามอีกแล้วทีนี้อีเรียมเขาก็กลุ้มใจไม่มีคู่ครองไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหลวงพ่อว่าจะทำยังไงดีหลวงพ่อบอกว่าเนี่ย จะต้องเจ็บหนักเลยนะ ถึงก่อนที่จะได้เจอเนื้อคู่อ่ะ ใช่ไหมคะอีเรียมว่าโอ้ถ้าจะต้องเจ็บหนักยังไม่เอาละไม่เอาไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ยก็ลาหลวงพ่อกลับมานี่ระหว่างทางที่กลับบ้านมาน่ะ ไอ้ทุยทุยอ่ะมันก็คลั่งอีกละคลั่งมันก็วิ่งไล่ขวิด เจ้านายของมันเองแหละอีเรียมนั่นแหละมันก็วิ่งไล่ขวิดไปแล้วก็ หนุ่มอ้วนที่เคยหลงรักนั่นก็จะมาช่วยแล้วทีนี้ ตอนหลังอ่ะ ไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยสะดุดหกล้มสติแตกไปกลายเป็นแต๋วขึ้นมาทันทีแล้วก็พี่สาวก็ตามมาแล้วก็ปรากฏว่าหนุ่มคนนั้นกลายเป็นแต๋วไปแล้วไม่ใช่หนุ่มแท้ละ ทีนี้ก็มีอัศวินไม่ได้ขี่ม้าขาวแต่อัศวินคนนี้นะคะที่มาช่วยอีเรียมเนี่ย มาขึ้นขี่ควายอัศวินขี่ควายแล้วก็ ควายเนี่ยมันก็ไล่อีเรียมไปอีเรียมก็ไปตกในโคลนหน้า ทิ่มลงไปในบ่อโคลนแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็หนุ่มหล่อล่ำบึกคนนี้นะคะก็ พูดภาษาอีสานด้วยนะคะว่าภาษาอีสานแล้วก็อันนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยนะคะเพราะไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะคะว่าจะจบแบบเซอร์ไพรส์สุดๆแบบนี้นะคะเพราะว่าอัศวินที่ขี่ควายมาช่วยอีเรียมเนี่ย คือหวานใจตัวจริงของนางเอกคนนี้ ในชีวิตจริงนะคะ ก็โอ้โหทั้งหล่อทั้งล่ำนะคะแล้วก็ มีเสน่ห์มากนะคะแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดเสียง ชื่นชมจากคนดูในโรงหนังได้เลยนะคะพอเป็นพระเอกคนนี้ออกมานะคะคิดว่าคงจะเดากันถูกนะคะถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นใครนี่ ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์กันเองนะคะเดี๋ยวจะ spoil มากเกินไปค่ะเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending นะคะแล้วก็ในช่วงที่ ถ้าเราไม่มีอะไรจะทำก็เข้าไปดู หนังเรื่องนี้นะคะก็สนับสนุนหนังไทยของเรานะคะให้ go inter นะคะก็คุณภาพของหนังก็ เทียบเท่ากับหนังฮอลลีวูดเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นการตัดต่อหรือแม้จะภาพนะคะภาพสวยมากภาพธรรมชาติของเมืองไทยสวยมากแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ไทยนะความเป็นคนไทยของเรานะคะก็อยากจะให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยกันค่ะค่ะนี่แหละค่ะคือเรื่องสนุกๆที่MamLadaมีมาเล่าให้ฟังกันนะคะถ้าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งข้างๆเป็นกำลังใจให้MamLadaด้วยนะคะคลิปต่อไปMamLadaก็จะได้สรรหาสิ่งดีๆมานำเสนอให้ชมแล้วก็รับฟังกันค่ะวันนี้MamLadaต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ